เอาเอาแล้วเอาแล้ว <laughs> ตูดชี้ฟ้าแล้ว <laughs> เออ โชว์กายกรรมบอก <coughs> นี่ แม่เล่นแรงซะด้วย นี่ นี่ อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้ <laughs> โอ้ได้ดินใหม่นะวันนี้พี่เทพนะครับอุ้ยตดแตกอีก วันนี้นะพี่เทพไปเอาดินมานะครับเอาดินมาให้น้องนะให้น้องเล่นดิน แน่ มีความสุขใหญ่เลยสาวน้อย ดู มันเขาแหละสนุกเขาแหละนี่ เราจะไม่ส่งเสียงดังรบกวนเขานะ อ้าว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  อ้าวอ้าวอ้าว เอาอะ เอาอะเอาอะ เออ เอาเลยละเอาเลย นี่โอ้โหเพิ่งเห็นเมตตาเล่นดินนะครับ เพิ่งเห็นเขาเล่นแรงขนาดนี้นะปกติเขาจะเล่นแบบนิ่งๆนะวันนี้แบบสงสัยมีความสุขนะสนุก ได้ดินใหม่ เอ้า หญ้าเยอะไม่กินแล้วจะเอาดินอย่างเดียวตอนนี้ เอางัดเอาเอางัด เอางัดเอา เอา เอา เออ เออ ทำคือแท้เนาะ หนูชอบเล่นดินบอ นี่ แน่เล่นแรงซะด้วย นี่ นี่ อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้ <laughs> โอ้ได้ดินใหม่นะวันนี้พี่เทพนะครับอุ้ยตดแตกอีก วันนี้นะพี่เทพไปเอาดินมานะครับเอาดินมาให้น้องนะให้น้องเล่นดิน แน่ มีความสุขใหญ่เลยสาวน้อย ดู มันเขาแหละสนุกเขาแหละนี่ เราจะไม่ส่งเสียงดังรบกวนเขานะ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้เขาเล่นนะ ดูเล่นใหญ่เลย เอาเล่นแค่นี้นะไม่เล่นแล้วบอก ช้างน้อยกับดินนี่เป็นของคู่กันเลยนะครับ โคลนด้วยแล้วก็โคลนด้วย สนุกไหมนั่นสนุกไหมนี่ นี่ก็ดินใหม่ๆเลยนะเพิ่งขุดนะครับ ขี้โชว์ไปหนึ่งช็อต เล่นเสร็จก็ขี้โชว์ไปหนึ่งช็อต เนี่ยมีโยกโยกมีสายเอวสายเอวเลย นี่ เรียบร้อยฉี่โชว์ด้วย ฉี่โชว์สักหนึ่งซิงเกิล เอาแล้วฉี่เลอะดินตรงเล่นแล้วเจงจะนอนเล่นยังไงนั่น เอาขี้คาตูดแล้วหมดแรงเบ่งแล้วบอกเล่นเล่นเหนื่อยจนหมดแรงเบ่งขี้แล้วนะ เฮ้ย เมื่อกี้เสียดาย ตั้งกล้องไม่ทันช็อตที่น้องเล่นนะมาทันแป๊บเดียว เอออย่าโยนดินมาทางนี้เด้อเอ็งอย่าโยนดินมาทางนี้เด้อ เล่นก็เล่นเองคนเดียวเด้อพี่ไม่ได้อยากเล่นด้วยเด้อ อย่าโยนมาทางนี้นะเฮ้ย แน่แน่เอาแล้วเอาแล้ว อันแน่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  อันแน่อันแน่ <laughs> ทำคือเนาะเองเนาะ นี่นี่นี่ นี่นี่ นี่นี่งัดแล้วงัดแล้วเออ จมดินเลย <laughs> เอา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  หญ้าเยอะไม่กินแล้วจะเอาดินอย่างเดียวตอนนี้ เอางัดเอาเอางัด เอางัดเอา เอา เอา เออ เออ ทำคือแท้เนาะ หนูชอบเล่นดินบอ นี่เดี๋ยวต้องไปบอกคุณแม่นี่ เทดินเลยเอาดินเพิ่มก้อนนี้กองเล็กไปหนูเล่นไม่พอ เอา เอาแล้วเอาแล้ว <laughs> ตูดชี้ฟ้าแล้ว <laughs> เออ โชว์กายกรรมบอก <coughs> เอาเอาเอา เอาอะ เอาอะเอาอะ เออ เอาเลยละเอาเลย นี่โอ้โหเพิ่งเห็นเมตตาเล่นดินนะครับ เพิ่งเห็นเขาเล่นแรงขนาดนี้นะปกติเขาจะเล่นแบบนิ่งๆนะวันนี้แบบสงสัยมีความสุขนะสนุก ได้ดินใหม่ เอ้า เอาเลิกเล่นแล้วบอกเล่นแค่นี้บอก สงสัยกองดินจะหมดแล้วนะครับ ก็เมตตาเล่นเล่นจนเละเทะแล้ว สนุกนะครับเขาสนุก โอ้ยส่วนขี้ก็ยังขาดตูดอยู่นี่ขี้ขาดตูดเออ ห่วงเล่นห่วงเล่นไม่ยอมเบ่งขี้ออก ก็ น้องเมตตาคงจะเล่นเหนื่อยแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Thailand Elephant พังเมตตาด้วยนะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว ฝากติดตามช่องน้องด้วยนะครับ จะมีคลิปแบบนี้ให้ชมเรื่อยๆนะครับ ลงคลิปทุกวันนะครับ ฝากพี่ๆ FC ทุกคนนะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ